Hello สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ <laughs> ใช่ไหมวันนี้เพิ่งมาจากปลายหลัดๆเลยนะ ผมมาที่นี่ด้วยความบังเอิญจริงๆนะเพื่อนคือ ในจิตสำนึกเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราเราก็เราอยากจะมานะที่นี่นะ แล้วผ่านมันมีทางเข้าสองทางอะเพื่อน ตรงห้วยน้ำดังทางตรงที่เป็นเป็นจุดชมวิวตรงนู้นที่หนึ่งผมก็ไม่ได้เข้าไปนะแล้วคิดว่าเออเลยเข้ามาในเมืองเชียงใหม่ใช่ไหม สุดท้ายผมขับมาตรงนี้แล้วมาเจอตรงที่ว่าโป่งน้ำร้อนเรียกโป่งน้ำร้อนนะ แล้วเออน่าสนใจเว้ยขับเข้าไป ไปไปมามาครับคือเอ่อโป่งน้ำร้อนอุทยานโป่งน้ำร้อนเนี่ยอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเหมือนกันนะเพื่อน ผมก็เลยอ้าวก็เลย ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะเจาะแล้วกันนะ เราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้เข้ามาที่อุทยานสุดท้ายก็ได้เข้ามานะครับก็สแตมป์พาสปอร์ตของอุทยานเรียบร้อยแล้วแห่งที่สองแล้วนะที่ผมเริ่มสะสมนะครับนี่ให้ดูบรรยากาศนะ บริเวณด้านซ้ายเนี่ยของเพื่อนๆด้านเนี้ย ที่ผมจอดรถตรงนั้นเป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นทางเข้า ตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ นี่ลานกลางเต็นท์ริมลำธารแบบนี้นะ สดชื่นเลย เสียงน้ำนี่ก็โอ้โหนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ มีเต็นท์อยู่เหมือนกันนะครับตรงนู้นนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตให้กางเต็นท์ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่ามีอีกโซนหนึ่งคือข้ามสะพานไปด้านนู้นจะเห็นเต็นท์นะ เป็นของอุทยานแห่งชาติด้วยเหมือนกันนะตรงนั้นนะ โอ้ อากาศดีนะเพื่อนคือถ้ามาอุทยานแห่งชาติเนี่ยรับรองเพื่อนๆไม่ไม่ผิดหวังผมบอกให้เลย ในเรื่องของอากาศนะครับแล้วก็บรรยากาศนะ สุดยอดอ่ะอ่ะนี่เพื่อนๆดู ผมเดินมากี้ฝั่งนู้นนะ ผมเห็นมีอะไรร่วงเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ แล้วผมก็จะเป็น เป็นอะไรวะ เป็นแบบเด็กเป่าลูกโป่งอะแต่ไม่ใช่นะเพื่อนมันเป็นแค่แบบเป็น เป็นของต้นไม้ชนิดหนึ่งอะซึ่งเวลาเขาเป็นเกสรอะเวลาลมมันพัดใช่ไหม มันก็จะปลิวอะเพื่อนแต่ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะผมจำไม่ได้ เรียกผมเดินมาก่อนดูเรื่อยๆนะ ความจริงด้านนู้นนะก็มีสะพานให้ไปดู เรียนรู้อุทยานเกี่ยวกับเรื่องของความ ระบุร้อนอะไรเงี้ย แต่ผมเลือกมาตรงนี้กันดีกว่ามันเย็นนะเพื่อน นะ เห็นเขาค้างเราก็อยากค้างเหมือนกันเนาะ เนี่ยเห็นปะ มาจากต้นนี้เปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะคงสัญญาไอ้ตรงที่มันปิวๆนะ เออมันคืออะไรวะดูนะเพื่อน เขียวขจีเห็นไหม เขียวแล้วเนี่ยมันเย็นสดชื่นเลยนะ ก็เป็นที่เป็น location ที่ ที่แปลกตาไปอีกแบบนึงนะผมผมเชื่อว่า ในแต่ละอุทยานแห่งชาติเนี่ย เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งซึ่งไม่เหมือนกันเลยแต่ละที่นะครับก็ ถ้าพวกพวกเพื่อนๆที่ชอบแบบว่าการ ท่องเที่ยวในเชิงอุทยานแห่งชาติเนี่ย เพื่อนๆจะชอบเพราะว่าการมาแต่ละที่มันให้ความรู้สึกที่ไม่ที่ไม่เหมือนกันนะมันแตกต่างกับอุทยานที่เราไปคือเมื่อคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้านะวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับ ก็เป็นวันหยุดแล้วแหละ เนี่ย เดินไปนะตรงนี้ นี่นะถ้าเป็นหน้าฝนมันคงจะลื่นหน้าดูเลยเพราะตามพื้นจะมีเฟิร์นอยู่นะ แต่นี่มันเข้าหน้าหนาวแล้วไงเฟิร์นมันก็จะแห้งเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ เฟิร์นแบบนี้นะ ทอดแนวเลยนะผมว่าถ้าช่วง ช่วงหน้าฝนน้ำจะเยอะมากเลยเนี่ย ดูลำธารตรงนี้กัน เห็นไหม คือผมถามเจ้าหน้าที่แบบพี่ที่นี่มีน้ำตกไหมเขาบอกไม่มีน้ำตก อ๋อแต่ความเข้าใจของเขาคือมันอาจจะเป็นน้ำตกแบบน้ำตกที่มันลดหลั่นกันเยอะๆเป็นชั้นๆอ่ะ แต่ว่าในความหมายของผมก็คือเป็นน้ำตกแบบเป็นน้ำอ่ะ นี่คือเป็นลำธารใช่ไหม นะดูไปเดินไปเรื่อยๆเขาบอกเจ็ดร้อยเมตรเนาะ ให้ดูมาเลยโอ้โหดอกไม้อะไรเนี่ย อะไรวะไทรใบแหลม ไทรใบแหลมนี่ไหนทายหมดเหรอมันผลิใบเหรอนี่นี่ นี่สวยมากเลยเพื่อนอ๋อมัน มันคล้ายๆดอกแถวบ้านเลยนะแต่ไม่มันอยู่ในป่าเพื่อนไอ้ดอกแบบเนี้ยที่เขาปลูกกันอ่ะ อันนี้เป็นดงกล้วยครับ โอ้โห กล้วยนี้ผมว่าเชื่อว่าเขาไม่ได้ปลูกหรอกเนาะ มันจะเป็นแบบ กล้วยกล้วยป่านะ เดินไปอีกห้าร้อยเมตรครับ เพื่อจะไปดูพุร้อน คุณค่าที่ซุกซ่อนนะ ต้นกล้วยนะ โอ้เขามีความรู้บอกหมดเลยนะเพื่อน เดินไป นะครับก็เป็นเพื่อนกำลังชม WOW Channel ของผมนะ ในช่วงของการมา ที่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับ โอ้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เพราะว่าน่าจะเที่ยงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนนะเพื่อนร่มรื่น กระทุ่มบกนี่นะต้นกระทุ่มบกโอ้โหต้นใหญ่ๆนะ ปรับไม่รอด ต้นสักนี่ไง นี่คือต้นสักครับเพื่อนนะ ในเชียงใหม่นี่เยอะมากนะต้นสักนะ สมัยก่อนนี่ว่าโหแบบเยอะจริง จนถูกสัมปทานตัดไปเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ต้นสัก หรือป่าไม้ในบ้านเรานี่ เหลือน้อยมาก ก็เลยช่วงนี้ก็พยายามที่จะแบบ อนุรักษ์กันไว้นะครับ โอ้ผมว่าถ้าเป็นหน้าฝนนี่คงจะ ร่มรื่นมากเลยนะ นี่คือห้องสุขานะครับ ห้องสุขาอยู่นี่นะ ชายหญิงแยกกัน ต้นเลย ต้นเติม เนี่ยต้นเติมเป็นอย่างนี้ลูกเพื่อน เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศของความครึ้มแล้วนะ น้ำพุร้อนโป่งเดือด ไปดูดิเป็นยังไง ไข่เลย ไข่แตก ต้นอะไรอะ มองไม่เห็น น่าเป็นต้นไทรเปล่า อุ้ย เดินไป อีกข้างหน้าเขียนว่าสามร้อยเมตร เขาทำทางเป็นซีเมนต์เลยนะ ถ้าหน้าฝนนี่ก็ระวังหน่อยนะครับมันลื่นนะ ดีนะผมกินข้าวมาแล้ว ไม่งั้นจบเลย สามร้อยเมตร อืมมีเสื้อด้วยนะ อือ เห็นไหม มีสีเสื้อเยอะมากเลย โอ้โห ดูดิเพื่อน เป็นไง นี่เข้ามาในป่าเลยนะ ตัวนี้ดิ ดีนะเมื่อเช้านี้ได้ออกแรงมา พักหนึ่งแล้วนะ โอ้โห เดินขึ้นไป มาดูทางนะครับ นี่คือ อะไรเนี่ย ทุนทายาท <coughs> จริงๆผมเดินคนเดียววะ <laughs> โอ้โห มาให้เพื่อนดูนะไหนๆมาแล้วก็ พาเพื่อนมาเที่ยว ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หอบ <laughs> โอ้ เอาละ ใกล้แล้วเพื่อน อีกนิดเดียว อืมทีนี้พอเห็นแดดหน่อย โอ้ เสียงนกด้วย นะ นี่ต้นแต่แบกเพื่อน โอ้มีเห็ดนี่นะ นะ อ่ะก็ได้หกร้อยเมตร มันพูดร้อยหกสิบ โอ้ย <laughs> จะไปไม่ไป ไปดูน้ำพุร้อนก่อนแล้วกัน อืมวันนี้เย็นนะ โอ้โห นะนี่เพื่อน ร้อยห้าสิบเมตร ดูดิ เป็นไง ชั่วโมงนี้ก็เป็นแบบป่า ป่าไผ่นะครับ อ่ะผมเจอคนละ ตรงนี้เป็นอุโมงค์นะ อุโมงค์ต้นไผ่ อืม เริ่มเลย ที่ ทับแรมเต็นท์ โอ้ปีสี่ศูนย์ นี่ดอกนี้สวยอะ เรือนนี้เป็นเรือนที่สมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถนะ มาประทับแรมนอนเต็นท์ที่นี่นะครับนี่ไง มีเต็นท์นอนด้วยนะเขาทำเอาไว้ นะครับหรือพระพันปีหลวงของเรานะ นี่ เคยมา มานอนค้างที่นี่เลยนะเพื่อน ถึงแล้วมั้ง ที่เรียกว่า น้ำพุร้อน ข้างหลังมีเจ้าหน้าที่เลยเนี่ยว่ะ ไปดูดิเป็นยังไง ดูเสียงดิโห โอ้ยมันดังอย่างนี้นี่เอง เพื่อนมาถึงแล้ว นี่ไง ยินดีต้อนรับสู่ความมหัศจรรย์แห่งน้ำพุร้อนโป่งเดือด นี่นะ แล้วดูกันเป็นยังไงนะครับ เดินมาได้ใช่ไหมเดินมาถึงได้ เดินมาถึงจนได้ เรามันเอาไข่มาต้มนะ โอ้ ขึ้นมาดูนะ เป็นแบบนี้ เอาบ่ออะไรดี บ่อนี้ก่อนแล้วกัน ผมไปดูนี่ไง นี่เห็นไหม โอ้โห ของจริงไม่ของจริง บอกอันตรายห้ามเข้านะ อุณหภูมิเก้าสิบถึงร้อยองศา มีทั้งบ่อเล็กและบ่อใหญ่นะครับนอก มีพุ่งเด็ก แต่ผมจะซูมเพื่อนดูนะ เห็นไหม ถ้าบอกบางครั้งมันก็จะพุ่งออกมาแบบถึงสองเมตรเลยนะ ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้มันจะพุ่งมาทุกสามสิบวินาทีนะครับ โอ้โหเนี่ย มีกี่บ่อวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าบ่อไหมมัน ตรงนี้ต้มไข่อยู่ บ่อนั้นด้วย อืม เห็นไหม เดือดปุบปุบปุบเลยอะ ดูการทำงานของเขาเป็นยังไงนะ นี่ นี่ เห็นปะ เนี่ย นะครับ ไคเซอร์ อืม นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็เอามาพามาเพื่อนมาเห็นนะมาได้ชมนะ น้ำพุร้อนนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม WOW Channel นะครับโอกาสหน้าถ้าผม ไปเที่ยวที่ไหนเราจะพาไปเที่ยวอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เอ่อน้ำพุร้อน โป่งเดือด คงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไง มันเอาเหนื่อยเลยเว้ย <laughs> นะครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจมามาได้เลยนะครับ ก็วิ่งมาทางเส้น เอ่อมาแม่ฮ่องสอนน่ะ เราจะมีป้ายเขียนไว้ว่า อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับแต่ว่ามาตรงนี้ รู้สึกว่าเราจะถึงก่อนนะครับถึงของจุดชมวิว ตรงอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ก็ <laughs> มันอยู่ในป่านะ เหนื่อย แล้วก็หยุดยาวนี้ลองมาเที่ยวก็ มาเที่ยวกันให้ทั่วๆเลยนะครับ จะรู้ว่า เชียงใหม่นี่มีที่เที่ยวอีกเยอะแยะเลยนะ ที่เราให้มารอให้เราได้มาเที่ยวกันนะครับ เนี่ยเข้ามาในนี้ เมื่อกี้ถ่ายตอนขาเข้าผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมมาถ่ายตอนเดินออกแล้วกันนะ เมื่อกี้ดูเป็นไงนะพลุเพื่อนๆ แจ๋วมากเลยนะ ผมเคยไปที่น้ำพุร้อนสันกำแพงอ่ะแต่มันแบบ คล้ายๆของเอกชนนะครับเราก็เลยดูมัน ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ที่เนี่ย เป็นธรรมชาติเลยเห็นปะ มันแบบมันผุดออกมาแบบโอ้โหเนาะ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่ออัศจรรย์จริงๆนะ ธรรมชาตินะก็ มาฝากเอาไว้นะครับสำหรับผู้ที่ชอบ การเดินทางแบบนี้นะ หรือว่าอยากให้ WOW Channel ไปที่ไหน ก็ลองแนะนำมานะครับสำหรับวันนี้โอเค เดี๋ยวขอตัวกลับเข้าเชียงใหม่ก่อนแล้วกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับ